ชุดล่างนี่ให้สองหากับสองเจ็ดมา ครับก็ถือ เลขแม่ เลขแม่หยังเกาะแม่ไล่เลขแม่ไล่ครับ แม่ไล่นี่เพิ่นให้มานะครับถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปทางช่องก็จะคือสิทราบกันดีนะครับว่าเพิ่นให้มาตัวใดนะครับบางท่านบางคนก็ ก็บ่ บ่เห็นชัดตัวเลขเนื่องจากว่าเพิ่นส่งคลิปมาให้ผม เอ่อเพิ่นส่งคลิปมาเนี่ย เพิ่นส่งเป็นคลิปมาเพิ่นถ่ายเองล่ะไทบ้านเพิ่นถ่ายเองเพิ่นส่งมาผมก็เลยลงแต่ว่าตัวเลขผมเว้าอ่าสรุปให้ย้อนหลังอยู่ผมสรุปด้านหลังอยู่สำหรับตัวเลขอ่ะผมสรุปให้อยู่นะครับเลขที่เพิ่นให้มาคือสี่สองศูนย์เก้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดศูนย์สำหรับเลขแม่ไล่นะครับเป็นเลขร่างทรง อ่า เป็นเลขร่างทรงปูชีปะขาวนะครับแม่ไล่นะครับเลขร่างทรงปู่ชีปะขาวนะครับเพิ่นให้มาครับผู้ใดได้เบิ่งคลิปอ่า ของแอดนะครับก็คือสิเข้าใจนะครับว่าเพิ่นให้ให้มาสิได้รู้นะครับ อ่าเพิ่นให้มาเฮามองข้ามนะครับเป็นหยังผมค่อยใช้คำว่ามองข้ามเนื่องจากว่า พ่อพี่น้องหลายท่านหลายคนนะครับบ่ได้เบิ่งคลิปเนาะลางเที่ยก็ผ่านไปเพิ่นผ่านไปเพิ่นก็คือคือคือเลขบ่ดังก็เลยผ่านไป อืม ก็เลยบัดนี้ก็เลยจักสิเฮ็ดจังไดบัดนี้เมื่อเมื่อมันผ่านไปแล้วเนาะ อ่าเพราะว่าเลขเพิ่นก็ให้ถูกอยู่เดี๋ยวเอาสิงวดสิมานี่เฮาก็ตามต่อครับ เออนี่ล่ะงวดสิมานี่เฮาสิตามต่ออ่าตัวเลขแม่ไล่เนาะครับเนาะ อ่า งวดวังหนึงเพิ่นให้มานะครับงวดแรกเพิ่นให้บ่เข้านะครับเลขงวดแรกให้ไม่เข้าให้มางวดที่สองเข้าเลยบาดนี้เข้าโป้งเลยครับ อ่าเข้ามางวดให้มางวดที่สองนี่คืองวดที่สอง ครับที่ หาบ่เข้านะครับงวดนี้มากอะ แอดเข้านะครับให้สี่สองศูนย์เก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับให้มากสี่เลยครับพ่อพี่น้องครับ อ่าสี่สองศูนย์ เก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ครับเพิ่นให้มานะครับ อ่า แอดกาได้ลงคลิปไว้อยู่นะครับ ทั้งบุญผ้ารวยนะครับพ่อพี่น้องก็สิได้เข้าไปเบิ่งกันอยู่หลายท่านหลายคนก็ได้ แต่ว่าก็หลายท่านหลายคนก็บ่ได้เบิ่งเนื่องจากว่าเลขงวดแรกเพิ่นบ่เข้าของแม่ไล่ก็ได้ก็เลยบ่ได้ตามต่อ เนาะก็ถือว่าเลขที่ให้ตรงถือที่ตรงที่สุดก็คือแม่ไล่นี่ล่ะบ่ก็มีกลับเลยเนาะก็คือให้เจ็ดศูนย์เลย อืม อ่าก็มาก็มาเป็นอาจารย์เมียใจอาจารย์เนี่ยบุรีรัมย์นะครับอาจารย์เนี่ยบุรีรัมย์ก็ให้ชุดบนมาก็สิสลับบนไปล่างล่างขึ้นไปเป็นบนสลับกันไปสลับกันมาครับแล้วก็ได้กลับเลขนะครับ อ่าล่างสลับบนบนสลับล่างนะเพิ่นให้มาหนึ่งสี่หนึ่งห้าศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด เนี่ยคือชุดบนนะครับเนี่ย ชุดล่างให้สองห้าสองเจ็ด อ่าเพิ่นให้มาสิ และก็ปูนาคนะครับ อืมเท่ากับที่มาเว้าถึงเรื่องปูนาคปะนี่ตัวเลขปูนาคปูดำเจ็ดศูนย์แม่นครับปูดำเจ็ดศูนย์ถูกต้องครับ อ่าเพิ่นก็บ่ได้บอกตัดออกดอกเพิ่นว่าเลขเลขเปลี่ยนนี่เพิ่นว่าจั่งซี้ผมก็เลยถามว่า เลขเปลี่ยนนี่ตัวเจ็ดศูนย์สิตัดออกบ่ผมถามปูดำปูดำเพิ่นก็บอกว่าเอาไว้โลดอยากเอาไว้ก็เอาไว้เพิ่นว่าจั่งซี้ นะครับแต่เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเลขเล่าเข่านะครับนี่งวดที่สี่นะครับถือติดต่อกันงวดที่สี่เพราะว่าเราว่าก็บ่ได้บอกว่าเอาทิมเด้อเลขเจ็ดศูนย์บ่เอาแล้วเพิ่นบ่ได้วางซี่เพิ่นบอกว่าอยากเอาไว้ก็เอาไว้เด้อเลขเจ็ดศูนย์เพิ่นวางซี่ อ่าเพราะฉะนั้นก็เลย อ่าเอามาเว้าสู่พ่อพี่น้องฟังเพิ่นบนไว้หางวดเด้สำหรับอ่า ผู้ดำเนาะ เพิ่นบนไว้หางวดงวดนี้เป็นงวดที่สี่นะครับงวดนี้เป็นงวดที่สี่แล้วสำหรับเลขปูดำ เหลืออีกงวดหนึ่งครับเขาสิมาตามต่อคืองวดวันที่หนึ่งที่ฮอดเนี่ย อ่าเป็นงวดสุดท้ายนะครับอืมเป็นงวดสุดท้ายเลขปู่ดำให้มาเก้าห้าแปดสอง อ่าเจ็ดศูนย์หนึ่งหก นะครับแล้วเพิ่นก็มาเพิ่มเจ็ดสามเจ็ดเข้ามานะครับเพิ่นมาเพิ่มสามเจ็ดเข้ามาเด้อไว้พี่น้องเด้อ อ่า เหลืออีกสองงวด อ๋อเหลืออีกงวดเดียวครับงวดนี้งวดที่สี่ถือมาตั้งแต่สี่ห้าครับเลขปู่ดำเด้อ อ่า เลขปู่ดำถือมาตั้งแต่สี่ห้าเหลืออีกงวดหนึ่งนะครับ อ่าเพราะนั้นก็ เฮาก็สิมาลุ้นกันต่องวดที่ ที่ห้าครับอืมงวดที่ห้า ปู่ดำเพิ่นให้มาเก้าห้าแปดอ่าแปดสองอ่าเจ็ดศูนย์หนึ่งหกนะครับให้มาที่แรกเพิ่นนะครับเพิ่นก็บอกว่าเจ็ดศูนย์คันสิเอาไว้ก็เอาไว้เพิ่นว่าจังซี่ นะครับผมก็เลยมีโอกาสได้ เอามานำเสนอพ่อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ สวัสดีครับหลายท่านหลายคนเบิ่งแอดตลอดแต่บ่ถูก โอ้ยเนาะ <laughs> จักสิว่าจังใด เอ้ามันก็หลายค่ายก็จำเป็นแหละครับเพราะว่าผมลงไปหลายค่ายเนาะเลขก็ไปเอาที่ตามแน่ๆนี่ก็คือ อ่าแม่ อ่า
แม่ไล
แม่ไล่ครับอ่า
แม่ไลครับ
ผมก็เริ่มซื้อหลายค่ายอะไรก็ได้เน้นๆนี่ก็คือแม่ไล่นะครับเนื่องจากว่าเลขเล่าเขาแล้วนะครับเราให้
ตามตามตาม
นะครับงวดแรกไม่ถูกงวดสองมาถูกแล้วนะครับบัดนี้เราก็ติดตามเราให้เกียรติศูนย์มาต้องกลับเลยครับ ปูนา ยังบ่ได้ซื้อครับ ครับผม ไปตรงกับเลขแม่นั่นมึงแล้วเราก็มาเขียนซ้ำท้ายให้สิบเก้าแล้วก็จัดอันดับอยู่ในเลขปูนาคถือคือเก่าครับอ่าถือคือกัน ถึงเราฉีซ่าแน่เนาะอ่าก็ถือว่าถือครับ อืมเลขที่ เล่าเลขเล่าเลขหลักๆเล่าน่ะก็มีอยู่ ห้าแปดสี่ห้าสองหนึ่งเก้าเท่านั้นแหละครับกับสี่สอง เท่านั้น อ่าถามว่าถือถือเป๊ะบ่บ่บ่เป๊ะหรอกครับมันเป็นกลับแต่ว่าตามหลักซื้อเลขก็ต้องซื้อไปซื้อกลับ นะครับอันนี้ก็ผมก็เลยจัดอันดับไว้ให้นะครับอันนี้ก็จัดอันดับไว้นำ บัดนี้มี เลขวิ่งนะครับ ยังคล่องความเป็นหนึ่งอยู่ก็คือ แม่นางนะครับเลขวิ่งแม่นางสูตรวิ่งบนล่างแม่นางยังคงความเป็นหนึ่ง
โอ้สูตรวิ่งบนล่าง ครับครับอืม
นะครับ ถึงสิว่าเขาสามตัวนะครับสูตรวิ่งเน้นมาเน้นเด็ดนี่เขาแน่นอนครับยังคงความเป็นหนึ่งนะครับถ้าสนใจเลขวิ่งนี่ต้องแม่นางนะครับ แม่นางซึ่งผมไปติดตามเล่าสองงวดเนี่ย แต่ยังบ่เคยพลาดนะครับ หลังจากหันไปหันสิพลาดบ่พลาดนี่ก็บ่ทราบเหมือนกันแต่ว่าเราบอกว่าวิ่งไม่เคยพลาดระวังสิ แต่เลขชุดนะพลาดดูปานหยังแล้วว่าถ้าหาเลขตัวเดียวคือเลขวิ่งเนี่ยหาเลขตัวเดียวคือเลขวิ่งนี่ไม่เคยพลาดหาตัวจับใส่เอาเพิ่นวางสิสำหรับเลขแม่นางเนาะครับเนาะพ่อพี่น้องก็สิได้เบิ่งอยู่อ่าผมให้ฉายาระว่าแม่นางล้านเปอร์เซ็นต์ อืมผมให้ฉายาระวางสั่น สำหรับเลขวิ่งนะครับ
ได้อีกเนาะ เอานี่ซะนี่เอาเสียจวนก็ได้นี่
บาดนี้มาเสียจวนอีกนะครับเสียจวนก็
ครับครับ
ผมสิเศร้าเอื้อนเสียจวนผมสิเอื้อนเสียฝันแม่นแล้วที่บาดนี้
<chuckles>
เสียจวนนี่ก็ฝันแม่นบ่ค่อย
ไปวิ่งเจ็ดล่างอย่างเดียวเลยนี่
อืม วิ่งเจ็ดล่าง
อืม
เสียจวนนะครับให้มาหกกับเจ็ดเน้นเจ็ดล่าง นะครับเสียจวนให้มาซึ่งเลขสามตัวเสียจวนก็ให้มาหกหกแปด
อืม
เจ็ดเจ็ดแปดหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับวิ่งเจ็ดนี่นะครับคือตีคู่กันมากครับแม่นางนี่ก็คือ อ่า เสียจวนให้ให้วิ่งมาสองตัวแต่ว่าแม่นางให้วิ่งมาหนึ่งตัว นะครับให้วิ่งมาหนึ่งตัวก็ถือว่าจัดอันดับคู่ขี้กันมานะครับสำหรับในส่วนของเลขวิ่ง อ่าของส่วนในของเลขวิ่งเนาะอืม สำหรับเลขแม่หอมหวนนี่ คันที่ว่าเขา จะที่เขาบ่หรือจังไหนเพิ่นว่าบ้านเลขที่บ้านเพิ่นเด้ เพิ่นให้มาเจ็ดเจ็ดห้าแล้วที่จริงเพิ่นให้มา อ่าแต่ว่าลูกเพิ่นสิถือกอยู่ผมคิดว่าเฮียเฮียเอกเฮียเอกกับอ่าน้องวันสิถือกอยู่คิดว่าเพราะว่าเลขที่เพิ่นบอกว่าอย่าลืมบ้านเลขที่บ้านนะครับบ้านเลขที่บ้านก็คือเจ็ดห้าศูนย์
อันนี้เป็นอันนั้นเด้อ อันนี้อันหยังเจ็ดห้าศูนย์นั่นจักเม็ดจักเม็ดเอาไหมเด็
แม่นบ้านเลขที่บ้านเรา โอ้เจ็ดสิบห้าเมตร
เออเจ็ดสิบห้าเมตร
อืมเจ็ดสิบห้าเมตร
เพิ่นเนี่ย
แต่ว่าเจ็ดห้าศูนย์เป็นบ้านเลขที่ครับ
โอ้ครับครับครับอื
ครับผม นี่เนาะเพิ่นให้เลขมาก็ให้สี่ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดสองตามตามที่จับใจความได้แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าเลขเพิ่นหลายอีหลี
ม ครับ ครับ
เลขเพิ่นหลายเนาะมันละมันหลายทางหลายหลายหาง
เพิ่นก็วนๆอยู่นี่นะ <chuckles>
แต่การวนๆเวียนๆอยู่นี่ อ่าคันคันสิมาซื้อดีๆนี่ก็สิสิถือกอยู่สำหรับข้อหวยข้อเสี้ยนวันต่อไป
อา ครับ
แต่ว่าสำหรับบุญผ้าโชคนี่
อืม
ถ่ายอยู่หันเลยครับตกไก่เพราะว่าผม
อืม
คันเลขหลายตัวผมซื้อบ่เป็น เออผมซื้อบ่เป็นผมก็สิพยายามจับตัวที่แน่ชัดมานะครับ
นี่เรื่องของปู่สารคามนี่ตีตีปกสลากนี่
ตีปกฉลากผู้สารคามก็ถือว่าว่าเข่าอยู่แต่ว่า
อา ครับ <unintelligible> แต่ว่ามันหลาย
เล่าตีปกฉลากมาให้ ห้าสองแปดกับสี่สองแปด
อืม
นะ แล้วก็ล่างหาสี่สี่สี่สองสองอ่ากันผู้ตัดซื้อ ก็ที่ถืออยู่หรอกครับผู้ตีปกฉลากก็ได้แต่ว่าก็ อันนี้ก็ถือว่าซื้อยากเต็มที่คือกัน เพราะว่าสิมาหกปัดอีกสองหางอีกนี่บ่แม่นธรรมดาครับ ตามปูดำอ๋อตามปูดำเด้อครับ คุณทองคำ
ครับ
ครับผม เสียดายปูดำนะครับ
อืม
ปูดำเนี่ยนะครับ พ่อพี่น้องครับก็ถือว่า คันช่องบุญผ้าโชคว่าถือปิดนะครับ ใหญ่บุญผ้าโชคถือปิดที่มีผู้ติดตามสองแสนเกือบสามแสนแล้วนี่ถือปิด เนาะ ผมก็เลยบ่ได้ลงคลิป บ่บ่ได้หลายก็เลยสิบ่เห็นหลาย อ่า อ่า บุญผ้ารวยนี่คือช่องเมียเลยครับ อืมช่องเมียผมเอาช่องเมียมาเฮ็ดอ่ามานำเสนอให้พ่อพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมก็เฮ็ดช่องใหม่แล้วครับผมเฮ็ดเป็นช่องบุญผ้าโชคคือเก่าพ่อพี่น้องเขาไปติดตามไหม นะครับ เข้าไปไหม ไม่เพราะว่าเป็นช่องใหม่นะครับไม่ใช่ช่องเก่ามีผู้ติดตามอยู่แปดสิบกว่าคนตอนนี้ครับ ก็เข้าไปติดตามกันไว้ นะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดช็อตเด็ดตัวเลขเด็ดๆจากตั้งช่องกับฝากพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ไว้เนี่ย ตัวเลขกันต่อทั้งบุญผ้าโชคได้เป็นช่องใหม่นะครับว่าเป็นช่องเก่าลางคนว่าติดตามไว้แล้วนี่ล่ะว่าซั่น อ่าแม่นครับติดตามไว้แล้วคือช่องเก่านะครับช่องเก่าที่ถูกปิดไปนะครับอ่าแต่ว่าช่องใหม่นี่ ผมรับประกันว่าท่านยังบ่ทันติดตามหรอกครับต้องเข้าไปติดตามไว้ ติดตามไว้เขาจะได้รู้ อ่าตัวเลขกันต่อเนื่องนะครับต่อไปผมก็จะได้เอาช่องขึ้นให้เมียนะครับแต่ผมก็จะเอา ช่องบุญผ้าโชคมาทำต่อนะครับคือช่องบุญผ้าโชคใหม่นี่แหละผมเพิ่งสมัครเมื่อวานนี่ ครับ เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ผมสมัครอะไรก็ไปติดตามนะครับพิมพ์บุญพาโชคแล้วก็เข้าไปติดตามไว้ นะครับจะได้รู้ข่าวสารต่อ
นี่ได้เลขอันของปู่นาคบวงสรวงอยู่อยู่อยู่บุรีรัมย์นี่ครับ ก็มีนี่
เลขปูนาคบวงสรวงอยู่บุรีรัมย์มันก็เป็นหาสองคือเก่า
ครับ เพิ่นก็ปล่อยมานี่ครับ
เป็นหาสองคือเก่าก็หมายถึงกับคือเลขปูนาคคือเก่า
เนาะ อ๋อ โอ้ก็คือเลขปู่นาคครับแม่นโอเคครับครับ
ครับก็คือเลขปูนาคคือเก่า อ่าปะนี้ ปูดำผ่านไปแล้วเนาะปูสารคามเป็นไหน
อันใด ครับ ปู่สารคามก็
ปูสารคาม
ตามตามนี่แหละ
โอ
มันอันกลางนี่ก็บ่บ่เข้าข้างบนมามาเข้าเลขปฏิปก
้ ครับผม อ่าปูถมดินนะครับปูถมดินบ่เข่านะครับบ่เข่า
ปู่ถมดิน <laughs> กระสุยอีกแล้ว
อ่าต้องยอมรับว่าปูถมดินเป็นเสี้ยนขึ้นแต้มลงแต้มมิลีครับ
สุยอีกแล้วสุยอีกแล้ว
อ่า สวยตลอดครับสวยที่ละแต้มนะครับบ่สวยหลายแต่ปานนั้นก็มีคนถือน้ำเหล้าอาอามอยู่คือกันเด้
เจ้
อ่าถือน้ำเหล้าเสย
นี่เด้
อ่า
ของเป็น
ผมก็เอ๊ะ
หนึ่งหาเนาะ
อืมพอพอพอหยังค่อย ลงกับลงแต้มนึงก็เป็นศูนย์ห้าล่ะแม่นว่าเท่านั้นเด้
ครับ เนาะ
อ่านะก็เลยถือ
วงนี้
แต่ว่า บุญพระโชคซื้อซื้อน้ำบ่เปลี่ยนเดี๋ยวนี้เริ่มเป๊แล้วเดี๋ยวนี้ นะครับเริ่มเป๊แล้ว
เอาเอาอีกมีอีกมีอีกเอาเอาเอามี
อืม ได้เลขแต่สองห้าห้าสองแต่ซื้อบ่ได้อ๋อครับโอ้ยน่าเสียดาย
มีอีกอาจารย์หนึ่งครับนี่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  นี่นี่ อาจารย์น้องปืน
อาจารย์น้องปือเขาว่าเรียก
เข่าอยู่นี่เดียว
อาจารย์หนองปลือนะครับมีอาจารย์หนองปลือมานะครับเดี๋ยววันนาก็จะได้ติดตามให้
นี่อันนี้ก็ กเกษเกษตรที่ตามให้ครับ
ครับผม
อาจารย์น้องเปลือ
อาจารย์หนองปลือนี่ใครมาสี่ศูนย์หกเลขที่ให้นะครับบนนะครับ สี่หนึ่งหก ครับแล้วก็มีสองศูนย์สี่ ศูนย์หกศูนย์
อืม
นะครับบัดนี้ล่างให้มาบัดนี้ล่างไปสลับบนแม่นวะ
<chuckles>
ล่างไปสลับเป็นบนเนาะ
ครับ
ก็ให้มาห้าศูนย์ห้าหนึ่ง ห้าสอง
ครับ
นะครับแต่สลับเป็นบนเป็นล่างนะครับ
อืม
แต่ว่ากันเว้าหลายมันก็ใหญ่ห้างครับพ่อพี่น้องครับเอาจังซี่ผมจีสรุปง่ายๆว่า เลขที่น่าสนใจน่าติดตามหนึ่งเลขปูดำ สองเลขแม่ไล่ ขันผู้สนใจเลขวิ่งเม็ดเดียวเนี่ย แม่นาง แม่นวะ
ครับ
แล้วก็
อาจารย์นี่นำก็ได้อาจารย์เนี้ยนี่
อ่า จันเนี้ยนะครับจันเนี้ยเขาบนล่างนะครับกันคันคันผู้ซื้อซับบนซับล่างเป็น
อาจารย์เนี้ยก็สำคัญ ครับ เพิ่นมีแค่นี้แหละเพิ่นมีแค่หกคู่
นะครับ ครับผม แล้วก็จันเมียนะครับ
เลขเพิ่น ครับ
สี่ค่ายแล้วก็มา ปูนาคเท่านี้ครับเท่านี้นะครับเฮากะจิมาสรุปกันเท่านี้
ครับ อืม
ครับ กะจิมี อ่าอาจารย์เมียบุรีรัมย์นะครับ ปูนาค นะครับแล้วก็แม่ไล่
ครับ
ปูดำ
อืม ครับ
แล้วก็แม่นางนะครับ
แม่นาง
อ่าผมสรุปจังสี่เลยผมผมสรุปว่าสี่ค่ายเนี่ยน่าติดตามสำหรับงวดนี้น่าติดตามต่อไปนะครับซึ่งค่ายอื่นสิเป็นจังไดเฮาก็ต้องมาเบิ่งความคืบหน้าเบิ่งความสมดุลเบิ่งความสมสมควรที่ติดตามบ่จังซี่นะครับแต่ว่าก็
ครับ
เอฟ ซี เรียกร้องมากก็คือสิได้ติดตามให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี อยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็สิสรุปไว้ซ้ำนี้นะครับพอหอมปากหอมคอ อ่าจะก็ดีใจนำสำหรับผู้ได้โชคได้ชัย อ่าก็เสียใจนำสำหรับ ช่องครับ สวัสดีครับ ถือว่าสมบูรณ์นะ
ครับก็พอได้อยู่ เดี๋ยวเขาก็บอกเราสิตามผู้นั้นผู้นี้ดอกบัดตานี้
อืม
เอาละ ก็สรุปไปในเบื้องต้นก็โอเคแล้ว
ฮะ
อ้นนี่เอ้า
ออกตัวใดละอ้น
โอ้ศูนย์เจ็ดสี่ <chuckles>
ว่า
เลขอ้นอันที่เจ้าที่เจ้าไว้ได้น่ะ
มันมัน มันถือบ่ล่ะข่อย
มันก็ซับ
ข่อยบ่ได้ทายดิ
ก็ซับกันอ้นเด้ข่อยได้เห็นคลิปเจ้าอยู่
เออ เห็นคลิปก็เป็นหยังข่อยกอบสอ
กอบสอแต่ว่ามันเป็นเจ็ดศูนย์มีเจ็ดศูนย์บ่
มีใส่เบิ่ง
มีมี
หานี่
ถ้ามีก็โอเคก็ก็บ่เป็นหยัง
จังไหน
ก็
อืม
ก็ก๊อปมาก็ถือว่าถือเดี๋ยวเราค่อยเอา มันก็อยู่นี่
ถึกบ่หนูว่าสั่นถึกจังไหนเรียกว่าได้ซื้อ
โอ้เอ้าที่นี่เด้แม่นบ่
เออเลขทูบแล้วจุดอันนี้เลขหกหาเลขละฝัน
ก็ถือตัวเลขธูปอะ ต่อต่อไปก็ตาม
อืม
อยู่เจ๊มานาตำลืมผัว
ใกล้ๆนี่ก็ มีคนนั่นไปไปบอกอยู่ <chuckles> ว่าเรียกแกถือก็ซั่นพวกนั้นบอกแตกบึ้นๆ
แกมาถามว่าหนูถึกหลายบ่ถือแจ้งไหนหนู
เออก็บ่เป็นหยังดอก
ไปสัมภาษณ์เจ้าเบิดก็ได้ตัว
ใกล้ๆนึงอะเนาะ
ไหนตำลืมผัวร้านตำลืมพี่
เอาไปเอาบ่
อืม
ยังแม่จิ้วน่ะตำมาหุ้งตำลืม
เออเออก็นั่นล่ะเขาบอกให้ไปอยู่แต่ว่าหั้นบ่ได้ไปยังว่า
อืม
อืม บ่เป็นหยังเราก็ไปไปอันนี้เอาก็ได้สัมภาษณ์
โมบาย ลบ